20 บาท ไม่ว่าจะเป็นหมวกกับสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กของใช้ภายในบ้านโคลกจำลอง ไม้ขนไก่กลมกระมังเสื้อผ้า ทุกอย่าง 20 บาท เอาคั้นน้ำผลไม้ แปรงถูหลัง 10 บาท 20 บาทครับพี่น้อง มาแวะดูแข่งทุกอย่างที่มีมากมายหลายชนิด 10 บาท ช้อนหนึ่งโหลก็
ดีเจเล็ก
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนอยู่กับช่อง Best Channel ครับวันนี้เราจะพากันไปขายของที่ตลาดนัดครับพี่น้องกับบรรยากาศเก่าๆครับมื้อนี้ก็อากาศดีอย่างหน่อยครับพี่น้องแดดอ่อนๆครับถ้าบ่ได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Best Channel ด้วยครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปขายของก่อนเด้อครับ ครับตอนนี้เราก็ฮอดที่ตลาดนัดบ้านด่านครับพี่น้องกับบรรยากาศเก่าๆครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มมาตั้งร้านแล้วครับเอาตอนนี้ก็ขออนุญาตตั้งร้านเอาโฮมก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะขายของแล้วครับ หลังจากที่เราตั้งร้านมาตั้งแต่ตอนบ่ายครับนี่ก็เป็นเวลาขายของครับเอาตอนนี้ก็ขออนุญาตขายของก่อนเด้อครับ
ประกาศท่านถึงที่แล้วเชิญเลือกซื้อ 10 บาท เลือกซื้อเลือกชมกันได้ครับกับสินค้าของเล่นเด็กของใช้ภายในบ้านภายจำลองไม้ขนไก่กลมเช็ดเท้าถังกระมังเสื้อผ้าทุกอย่าง 20 บาท 20 บาทเท้าคั้นน้ำผลไม้ แปรงถูหลังพี่น้อง มาแวะดูแวะชมกันได้ตะกร้าผ้าทุกอย่าง 20 บาท ข้าวของเป็น 20 บาทช้อนหนึ่งโหลก็ 20 บาทชั้นวางถัง
ครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วครับหลังจากที่เราขายมาตั้งแต่บ่ายจนฮอดแลงครับนี่ก็เป็นเวลาสมมาพาควรครับ ครับถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Best Channel ด้วยครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อครับ